สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ย้อนอดีตเปิ้ล หัทยาหมางใจ 25 ปีคืนดีกันแล้วหลังสามีคู่ชีวิตได้ลาจากเปิ้ล หัทยามาเผยชีวิตครอบครัว 25 ปีกับอดีตพระเอกดังตั้ว ศรัณยูและเรื่องราวลูกสาวฝาแฝดโตแล้วสวยน่ารักจนถูกรุมจีบเข้าวงการเปิ้ลเผยว่าเรื่องมีคนกรี๊ดขอเป็นกิ๊กสมัยก่อนอาจจะมีแต่ตอนนี้ 56 แล้วผู้ใหญ่แล้วเรามีเพื่อนผู้หญิงเยอะแต่ไม่ได้ชอบผู้หญิงอยู่โรงเรียนผู้หญิงล้วนตั้งแต่อยู่อังกฤษส่วนใครจะมองเป็นทอมก็ช่างเหอะตอนนี้แต่งงานมา 25 ปีแล้วคู่เราไม่ได้มีภาพกระหนุงกระหนิงอะไรเพราะตอนก่อนแต่งเราออกรายการมาเยอะแล้วคิดว่าฟังเรื่องที่มีประโยชน์กว่าเรื่องกระหนุงกระหนิงดีกว่าเราอยู่กันมา 25 ปีเปิ้ลก็จะแมนๆอยู่แล้วเป็นคนที่ไม่จู้จี้จุกจิกเรื่องเล็กๆน้อยๆเราก็ข้ามๆไปไม่ไปขยี้บางเรื่องอยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจเอื้ออาทรมีทะเลาะกันบ้างแต่ทะเลาะหนักสุดเรื่องลูกตอนวัยรุ่นเราจะเกาะกัน3คนแม่ลูกไปไหนไปไหนบางทีลืมไปไม่ได้บอกพี่ตัวเขาอยู่บ้านคนเดียวจนลืมไปว่าผู้ชายตัวใหญ่ๆไม่น่าน้อยใจแต่กลายเป็นเรื่องสะสมส่วนเรื่องทรงผมลูกๆเคยร้องไห้เพราะแม่ผมสั้นมาตลอดจนผมยาวอยากไปตัดผมบ้างแต่เด็กๆจะชอบแม่ไว้ผมยาวพี่ตัวเคยให้ไถผมเลยเราก็ไถลูกเห็นร้องไห้เลยจนโตเป็นวัยรุ่นลูกก็เข้าใจแม่มากขึ้นลูกสาวฝาแฝดหนุนกับหนังน้องหนุนสุภาราคนพี่จะหวานๆหน่อยนิ่งๆเงียบๆเหมือนพ่อน้องหนังสีตลาคนน้องจะห้าวๆหน่อยขี้เล่นสนุกสนานเหมือนแม่ส่วนประเด็นเกาเหลานักร้องแอมสาวลักษณ์ที่เป็นปมสงสัยกันมา 20 กว่าปีเปิ้ลบอกว่าไม่จบนะเรื่องนี้เราก็เข้าใจจริงๆกับแอมเราเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่โรงเรียนราชินีมาด้วยกันจริงๆที่ผ่านมาไม่เคยมีเรื่องกันถ่ายรูปกันบ่อยเวลาเจอกันตามงานแต่ไม่เคยลงจนมางานพี่แหวนทิติมาเราเลยลงรูปจนกลายเป็นกระแสใหญ่โตจริงๆเราเจอกันก็คุยกันทักทายกันปกติกับพี่ตัวเองแอมก็คุยนะมันเป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนแต่เราเป็นที่รู้จักคนก็อาจคิดไปได้แต่ไม่มีอะไรในใจและร่วมงานกันได้อีกทั้งหากย้อนเหตุการณ์บีบหัวใจแอมเสาวลักษณ์นั้นก็เพิ่งจะได้ขออโหสิกรรมอดีตคนรักเก่าตั้ว ศรัณยูได้เพียง3ปีก่อนต้องจากไปตลอดกาลโดยเมื่อปี 2560 สาวแอมเสาวลักษณ์ได้โพสต์ภาพสวมกอดตั้ว ศรัณยูและได้โพสต์ระบุข้อความไว้ว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ดีที่สุดไม่มีชีวิตของใครที่ทำอะไรลงตัวไปหมดทุกอย่างแต่เมื่อเวลาล่วงเลยวัยวุฒิพาเรามาสู่จุดแห่งความเข้าใจชีวิตสิ่งที่มีค่าที่สุดคือมิตรภาพที่ดีต่อกันในวันนี้วันนี้เจอกันโดยไม่ได้นัดหมายกระโดดกอดกันด้วยความดีใจความรักและมิตรภาพที่มีให้กันวันนี้กลับดีงามกว่าเมื่อวัยว้าวุ่นร้อยเท่าดีใจมากๆที่ได้เจอกันครับลุงตัวกราบขออโหสิกรรมต่างๆของน้องที่พึงมีต่อคุณพี่ในวันริดมากกราบจากใจจริง ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ